อัปเดตสภาพล่าสุดพายุโซนร้อนที่ว่าจะเข้าไทยหลายจังหวัดได้รับผลกระทบแล้วภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนเตรียมรับมือให้ดีทั้งลมกรรโชกทั้งฟ้าคำรามทั้งฝนฟ้าคะนองภาคกลางภาคอีสานมีลุ้นภาคตะวันออกชายทะเลจันทร์ระยองตราดมีโอกาสฝนฟ้าคะนองคลื่นลมทะเลแรงแนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมครับแนวโน้มสภาพอากาศวันนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับพายุโซนร้อนที่ว่าจะเข้าไทยนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับหลายจังหวัดได้รับผลกระทบแล้วครับโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนนะครับมีทั้งลมกรรโชกแรงฝนฟ้าคะนองบ้านเรือนพี่น้องหลายหลังคาเรือนเกิดการปลิวของหลังคาหลายหลังเลยครับเนื่องจากลมกรรโชกค่อนข้างแรงนะครับอันนี้แค่ชุดแรกชุดบางๆเบาๆนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะครับมีโอกาสที่ฝนฟ้าคะนองจะรุนแรงทวีคูณมากขึ้นครับเทือกเขาอันนัมที่อยู่ในอ่าวตังเกียก็เอาไม่อยู่ครับพายุไม่สลายตัวเป็น depression มีโอกาสโดนเต็มๆเลยพื้นที่เดิมๆครับภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนหนักจัดเต็มครับรวมถึงภาคตะวันออกขอบชายทะเลครับโดยเฉพาะจันทร์ระยองตราดนะครับมีโอกาสเสี่ยงสูงที่ฝนจะถล่มรวมถึงภาคใต้ด้วยครับทั้งสองฝั่งติดตามให้ดีนะครับเมื่อคืนเมื่อวานที่ผ่านมาภาคใต้ก็ลมกรรโชกแรงพัดหลังคาบ้านเรือนกระจุยกระจายเลยครับพัดต้นไม้ถล่มโรงเรียนด้วยครับไม่น่าเชื่อเลยครับว่าฝนฟ้าคะนองจะมาแบบโหดมากเลยครับพี่น้องมันก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าสภาพอากาศตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาเป็นต้นมาครับฝนน้อยฝนตกบางๆเบาๆบางที่ตกปล่อยๆลินๆครับมันก็ควรจะตกครับแต่ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ครับหนักนะครับพี่น้องจากการคาดการณ์นะครับภาคกลางภาคอีสานนะครับทั่วทั้งภาคนะครับมีโอกาสได้รับผลกระทบจากพายุก้อนนี้ครับพี่น้องหลังจากที่แห้งแล้งมานานฝนไม่ตกครับมีโอกาสตกครับและตกสูงด้วยครับตกแรงด้วยครับแต่ก็ยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นครับเพราะว่าสภาพอากาศตอนนี้ค่อนข้างแปรปรวนเลยครับอากาศร้อนก็ร้อนจัดกรมฝนหลวงก็บินต่อนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่ยังไม่มีฝนทั้งร้อนทั้งแล้งร้อนและอุไปดูกันครับว่ากรมฝนหลวงบินที่ไหนบ้างจังหวัดพิษณุโลกอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดอำนาจเจริญครับอำเภอหัวตะพานอำเภอเมืองอำเภอลืออำนาจอำเภอขอวังจังหวัดร้อยเอ็ดครับอำเภอเมืองอำเภอจังหารอำเภอปทุมรัฐอำเภอโพนทองอำเภออาจสามารถอำเภอศรีสมเด็จอำเภอพนมไพรอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอหนองพอกอำเภอโพชัยอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอสำโรงทาบอำเภอโนนนารายจังหวัดราชบุรีครับอำเภอสวนพึ่งอำเภอเมืองอำเภอบ้านโป่งอำเภอโพธารามอำเภอปากท่ออำเภอจอมบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดเพชรบุรีครับอำเภอเมืองอำเภอบ้านหยาอำเภอปากป่องอำเภอแก่งกระจานอำเภอท่ายางอำเภอชะอำอำเภอเขาย้อยอำเภอบ้านลาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับอำเภอปรานบุรีอำเภอหัวหินอำเภอกุยบุรีอำเภอเมืองอำเภอสามร้อยยอดตุ่มกุลาร้องไห้ครับจังหวัดศรีสะเกษอำเภอราศีใสอำเภอศรีลาราชจังหวัดร้อยเอ็ดครับอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอพรมไพรอำเภอหนองฮีจังหวัดยโสธรครับอำเภอมหาชนะชัยอำเภอค้อวังบริเวณเขื่อนครับเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีเขื่อนกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรีเเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีเขื่อนลำตะคองเขื่อนลำพะเพิงจังหวัดนครราชสีมาเขื่อนปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กขนาดกลางอีกยี่สิบหกแห่งครับนี่คือฝนเทียมจากกรมฝนหลวงครับเรียกได้ว่านะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองก็คือวันนี้ปริมาณฝนมีโอกาสตกทั่วทั้งประเทศมีโอกาสนะครับพี่น้องใช้คำว่ามีโอกาสครับคาดเดาเท่านั้นครับจากเรดาร์กลุ่มฝนพายุลูกใหม่ที่กำลังจะเข้าไทยเริ่มเข้ามาแล้วครับด้วยความกังวลจากกรมฝนหลวงกลัวว่าจะไม่ตกทั่วพื้นที่ทั่วภูมิภาคครับก็มีการโจมตีกลุ่มเมฆอีกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกลุ่มฝนเพื่อให้พี่น้องได้รับฝนทั่วถึงครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับพี่น้องอาจจะไม่แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่มีโอกาสตกสูงครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคใต้มีโอกาสฝนตกแต่ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับพี่น้องต้องมีพื้นที่บางพื้นที่ที่ไม่ได้รับฝนครับหมู่บ้านเดียวกันยังฝนตกแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งนึงยังไม่ตกเลยครับพี่น้องบางที่นะครับฝนตกแป๊บเดียวซาแป๊บเดียวพื้นดินยังไม่พอเปียกเลยครับพี่น้องบางท่านอาจจะเจออย่างนี้นะครับต้องเผื่อใจไว้ด้วยครับแต่อย่างไรก็ดีครับมีฝนดีกว่าไม่มีครับคิดในแง่บวกไว้ครับภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนภาคตะวันออกภาคใต้ที่ติดขอบชายทะเลต้องระวังเป็นพิเศษต้องระวังอย่างยิ่งครับเราไปดูการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุครับยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งครับโดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกประชาชนเฉพาะบริเวณจังหวัดนครราชสีมาจันทบุรีระยองและตราดครับควรระวังจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมที่อาจเกิดขึ้นในระยะนี้ด้วยครับพี่น้องเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยของเราครับมีกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับพี่น้องประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมแอลครับปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนส่วนทางคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับมีกำลังปานกลางมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรเท่านั้นครับบริเวณที่มีฝนครับคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรชาวเรือชาวประมงครับควรระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับคาดหมายอากาศทั่วไปนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ครับไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักเลยครับโดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมอันดามันและอ่าวไทยของเราครับมีกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางตลอดช่วงเลยนะครับส่วนทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยครับมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างครับมีคลื่นสูงหนึ่งเมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนครับคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรอันหนึ่งในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะครับคาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมแอลครับมีกำลังแรงครับที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีแนวโน้มเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนขอควรระวังครับประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนที่ตกสะสมครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มครับสำหรับชาวเรือชาวทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนี่คือกรมอุตุครับสภาพอากาศรายภูมิภาคนะครับภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ หก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ครับอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสององศาสูงสุดสามสิบห้าองศาความแรงของลม สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับลมค่อนข้างแปรปรวนครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งในจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับลมค่อนข้างแปรปรวนครับภาคกลางครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งในจังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีลพบุรีและสระบุรีครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาสูงสุด สามสิบห้า องศาความแรงของลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งในจังหวัดสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาความแรงของลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาสูงสุด สามสิบสาม องศาความแรงของลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่น หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งในจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสาม องศาตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาครับความแรงของลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปครับความแรงของลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่น หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับกรุงเทพและปริมณฑลครับในจังหวัดสมุทรสาครนนทบุรีนครปฐมสมุทรปราการฉะเชิงเทราปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาชลบุรีครับต้องระวังอย่างยิ่งนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแน่นอนครับกรุงเทพครับด้านรับลมทะเลอ่าวไทยของเราครับหนักหน่วงแน่ครับแปลกนะครับพี่น้องชอบมาตกบริเวณที่ไม่ใช่พืชผลทางเกษตรชอบมาตกทางตัวเมืองเลยครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งตลอดช่วงเลยครับโดยเฉพาะช่วงเย็นๆค่ำๆครับความแรงลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาสูงสุด สามสิบห้า องศาเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับแต่มีแนวโน้มและโอกาสตกสูงมากครับทั่วทั้งประเทศครับตั้งแต่วันนี้ครับเห็นไหมครับพี่น้องอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะครับจากเมื่อ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาครับเรดาร์ภาพถ่ายดาวเทียมครับปริมาณฝนลดลงอย่างต่อเนื่องเห็นได้ชัดเลยครับปริมาณฝนแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับผ่านมาแค่ สองถึงสาม วันนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ครับอยู่ดีๆฝนเปรี้ยงมา เจ็ด สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉยเลยครับพี่น้องเมื่อคืนที่ผ่านมาเห็นแล้วนะครับอยู่ดีๆก็มีฝนมีลมกันโชกมีฟ้าร้องมีฟ้าผ่าหลายที่เลยครับบ้านหลังคาเรือนหลายที่กระจุยกระจายนะครับผมก็ไม่เชื่อสายตาตัวเองครับว่ามันจะเกิดขึ้นครับอยู่ดีฝนหายอยู่ดีฝนมาคาดเดาได้ยากครับแต่ที่ค่อนข้างจะชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับว่ามีฝนครับก็คือประเทศไทยของเราครับตอนนี้ครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อม แอล ครับปกคลุมทั่วทั้งประเทศนะครับจึงไม่แปลกครับที่จะมีฝนครับแต่ที่แปลกคือปริมาณฝนลดลงทิ้งช่วงยาวๆเนี่ยครับแปลกครับ